สวัสดีค่ะทุกๆคนก็กลับมาเจอกับแม่น้อง and twin เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะลูกพาเข้าครัวพี่ฟินพี่คายก็จะมาทำขนมนะคะ ที่เขาชอบขนมอะไรลูก <laughs> อ่าเป็นแบบว่าซีเรียลนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะซีเรียลเหมือน เอ่อซีเรียล ลูฟ fruit ใช่ไหมลูกเหมือนกับเหมือนกับแบบว่า Rice Krispie อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่น้องก็ออกเสียงไม่ค่อยถนัดนะคะ แล้วเราไปดูกันเลยนะคะว่าทำยังไงบ้างค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ใครจะไปวอลมาร์ทใช่ไหมลูก เวลาที่พี่คายอยากไปวอลมาร์ทนะคะ แม่น้องต้องรีบพาไปเลยค่ะ เพราะว่าปกตินะคะสองหนุ่มนี่เขาไม่ชอบไปช้อปปิ้งเลยค่ะ เขาชอบไปไป park มากกว่าใช่ไหมลูก พี่คายเขาอยากไปดู Nerf gun ว่ามันมีแบบไหนบ้าง เพราะที่จริงมี Nerf gun แล้วอันหนึ่งที่บ้าน
Yeah.
แต่พังพังใช่ไหมซื้อเสร็จก็พังเลย
No, I I told him to just do something and then I got to fix this.
ใช่ไหม
The screen to perfected. That is a perfecting thing.
โอเค เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพี่ฟินพี่คายทำคนละครึ่งนะคะ ก็คือเพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะชอบโรยหน้าต่างกันพวกท็อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ทำตามอำเภอใจเลยค่ะ คราวนี้เราก็ไปดูกันได้เลยนะคะเพื่อนๆ
ขั้นแรกนะคะก็เอาแมชเมลโล่แล้วก็เนยค่ะ ไปอบในเตาอบประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เพื่อให้ละลายค่ะ
Okay, now this counts as a marshmallow. Okay, let's bring it in. Oh, it's heavy, it's heavy, it's heavy. I'm not tall enough. But I mashed the end. After it comes out the oven, you need to smash it since it's soft.
จากนั้นนะคะก็เอามาคนให้เข้ากันค่ะ
Put it in the comments below who does.
Mmm.
Put it in the comments below who does.
Mmm. Now that's good. Now that's what you call real.
Love
คราวนี้นะคะก็ได้เวลาชิมค่ะ ชิมแล้วชิมอีกนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ชิมอยู่นั่นแหละค่ะ
Next step is to put the Froot Loops in. The
จากนั้นนะคะก็เอาฟรุตรูปค่ะ เทลงไปแล้วคนให้เข้ากันนะคะ
What
That's like half.
the? Mix everywhere from top to bottom. That's beautiful. Let me taste that. Okay, let's taste it. Oh, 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 oh. Mama, can you hear me? She has her own channel.
ผสมให้ทั่วนะคะ ตั้งแต่ข้างบนถึงข้างล่างอุ้ยน่า จะทำให้
Oh my God, that is so insane. It feels like Joe Biden. It feels like
จริงๆอ๋อ they said you แบบ you make your wet hand หยุดเลยหยุดกิน ไปเอามือให้เปียกแล้วก็แปะแปะแปะ
พอคนผสมเทใส่ถาดเรียบร้อยนะคะ ก็ไปทำมือให้เปียกค่ะ มือจะได้ไม่ติดมาร์ชเมลโล่นะคะ แล้วก็แบะแบะแบะให้มัน แบนใส่ถาดนะคะ พอมือเริ่มแห้งนะคะ มาร์ชเมลโล่ก็เริ่มติดที่มืออีกค่ะ ก็ต้องไปทำมือให้เปียกอีกรอบหนึ่งนะคะ ถึงจะมาแจะแจะแจะต่อได้ค่ะ
Now we have to put beautiful toppings on it. My first topping is chocolate chip. Oh, no.
พี่ฟินพี่คายเขาก็เลือกใส่บัตเตอร์สกอตบราวนี่นะคะ แล้วก็ sprinkle ค่ะ รวมถึงแมชเมลโล่ชิ้นเล็กๆอย่างนี้ด้วยนะคะ ใส่โรยหน้าเข้าไปค่ะ โอ้โห แต่พอเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้ดูน่าทานเลยค่ะ ดูหวาน ดูเลอะเทอะ ดูเละๆยังไงชอบกลนะคะ แล้วพี่ฟินค่ะ เขาก็อยากใส่ Nutella ลงไปด้วยนะคะ แม่น้องก็เลยละลายใส่ไมโครเวฟให้เขาค่ะ ผสมน้ำไปนิดนึงนะคะ แล้วก็โรยข้างหน้าค่ะ พอเสร็จสิ้นกระบวนการนะคะ รูปร่างก็น่ากลัวค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยแหละค่ะ แต่พวกเขาชอบกันค่ะ
Wow.
So now we're done, and we're gonna put it in the refrigerator for thirty minutes. Great.
จากนั้นนะคะเราก็มาที่ลานสเก็ตค่ะ เพื่อมาเอารองเท้านะคะ ที่เราเอามารับไว้ค่ะ ก็คือรองเท้าสเก็ตเนี่ย ถ้ามันแบบว่าทู่ๆนะคะ ตรงไอ้ที่คมๆมันนะคะ เราก็มารับได้ค่ะ เสียค่ารับนะคะ คู่ละหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ จากนั้นนะคะก็พากันไปดู Nerf gun ที่วอลมาร์ทเลยค่ะ ดูไว้เฉยๆนะคะ เพราะว่าอีกประมาณสองอาทิตย์ค่ะ พี่ฟินพี่คายเขาก็จะมีแข่งฮอกกี้นะคะ ถ้าเขาได้ชนะ เขาก็บอกว่าเขาอยากได้รางวัลเป็น Nerf gun ค่ะ วันนี้ก็เลยมาดูสำรวจราคาเฉยๆนะคะ แต่ยังไม่ได้ซื้อค่ะ มาด้วยกันก็จริงนะคะ แต่พี่คายก็ดูแต่ Nerf gun ค่ะ แต่ส่วนพี่ฟินนะคะก็ดูแต่เลโก้ค่ะ คือถึงจะเป็นคู่แฝดก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าสนใจในของที่แตกต่างกันค่ะ พี่ฟินไม่ค่อยชอบ Nerf gun เท่าไหร่ค่ะ เล่นบ้างเป็นบางเวลานะคะ ส่วนใหญ่จะต่อเลโก้ค่ะ พี่ฟินนะคะ
These tomorrow. This one is so insane. The Fortnite Blaster! I always wanted the Fortnite Blaster. That is the Fortnite. That is called the Fortnite Blaster. That's for just it's Fortnite.
Where is it? That
That's my favorite Fortnite Blaster.
Mom, can I get this one?
That's the Can I get this? It's for nine plus.
หลังจากเสร็จจากวอลมาร์ทนะคะ ก็แวะไปเอาก๋วยเตี๋ยวเวียดนามสักสามถุงค่ะ สั่งไว้นะคะ ก่อนจะกลับบ้านค่ะ แถวนี้นะคะ ตอนนี้ก็เกือบสองทุ่มแล้วค่ะ ยังไม่มืดเลยค่ะ หน้าร้อนนะคะ มืดช้ามากๆเลยค่ะ แต่อากาศสดชื่นค่ะ ไม่ค่อยร้อนแล้วนะคะ ตอนสองทุ่มเนี่ยค่ะ
<laughs> ระวังรถชนนะลูก ไม่เอาไม่เอา ไม่เล่นกลางถนน no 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 ฟินคาย
Experience tells you what to do. Confidence allows you to do it.
ประสบการณ์จะทำให้คนรู้ว่าคุณควรจะทำอะไร แต่ความมั่นใจจะทำให้คุณกล้าลงมือทำ และส่วนขนมที่เราทำกันวันนี้นะคะ เราก็ไม่ได้มาชิมต่อค่ะ แช่ตู้เย็นค้างไว้เลยค่ะ เพราะว่าเรากินก๋วยเตี๋ยวกันจนอิ่มนะคะ เอาไว้ให้พี่ฟินพี่คายค่ะ เขาเอาไปกินที่โรงเรียนค่ะ และแม่น้อง and twin นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวังค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่นะคะ แม่น้องจะทิ้งคลิปร่วมสนุกกับทางช่องไว้ที่หัวมุมด้านขวาค่ะ ขอให้เพื่อนๆเข้าไปคลิกรับชมนะคะ และร่วมสนุกกับเราเยอะๆนะคะ และวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมและติดตาม
I touched the floor.
Oh,